ทำไงอีกทำไงอีก
ทำไงต่อลูก
ใช่ไหมอ่ะถูกลายหรือเปล่า น้ำตาล แบบนี้ไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม <laughs> อ่าโอเคโอเคอย่างนี้เออ
อ๋อลายสับปะรดลายสับปะรด
อ่ะ อ่า อ่ะ
อันนี้ผู้ช่วย
ลูกอะไรลูกบอกป้ามนยัง
ทำอะไรลูก
ตกลงมันคือลูกอะไร
เงาะเปล่าเงาะ
ฮะ
เงาะใช่ไหมลูก
พูดหน่อยพูดหน่อย มือมันเปื้อนกาวหนูต้องเอานิ้วที่ไม่เปื้อนกาวอ่ะกดไว้
อืมเอออ่ะ
โอเคปล่อยอ่า เอาท่าอีกเร็ว
<laughs> บาร์บีคิว10ไม้ <laughs>
คนนั้นก็จะขายอย่างเดียวจริง
เอาไหมน้ำตาล
เอาบาร์บีคิวไหม
บาร์บีคิว10ไม้ไหมลูกเออ
โอเค
ไม่เอาสับปะรดเหรอ
อ่ะใส่อะไรตรงนั้นน่ะ ฮะ อ๋อ หนูอย่าเอามือที่เปื้อนกาวเอานิ้วที่ไม่เปื้อนกาวจิ้ม
อืม เออจิ้มไว้แล้ว
เออ เดี๋ยวป้ามนเบาๆปล่อยป้ามน